สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตเมธหนุสนิทอยู่ชั้นม.2/14 เลขที่1ครับ
สวัสดีครับ เด็กชายแทนคุณคำลังดีเลขที่7ครับ
สวัสดีครับ เด็กชายธนกิจสมเวชเลขที่8อยู่ม.2/14ครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจิรการเกิดมงคลเลขที่20ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงเบญญาภาทองพึ่งเลขที่31ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชชนนบลเลขที่33ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอลินาดารัตนการม.2/4เลขที่40ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
ประวัติพระนเรศวร ประสูติเมื่อพ.ศ. 2098 เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระธรรมราชา ถูกต้อนไปเป็นเชลยที่กรุงหงสาวดี ยังทรงพระเยาว์ได้รับการเลี้ยงดูที่นั่น และกลับมาปกครองเมืองพิษณุโลก ต่อมาเป็นกษัตริย์ของอยุธยา
ผลงานสำคัญ การทำยุทธหัตถี การกู้เอกราช และการขยายอำนาจ
ข้อคิดที่ได้จากการศึกษา 1. ความเป็นผู้นำ 2. ต้องมีความสามัคคี 3. มีความกล้าหาญ และ 4. ความเสียสละเพื่อส่วนรวมค่ะ
การนำข้อคิดมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาเลือกเส้นทางหรือแก้ปัญหา ควรคิดรอบคอบแต่เมื่อตัดสินใจแล้วต้องทำให้เต็มที่ รักษาสัญญาซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เพื่อให้ได้รับความน่าเชื่อถือก่อนทำสิ่งสำคัญ ควรเตรียมการและวิเคราะห์ให้ดี
พระเจ้าตากสินมหาราช ประสูติขึ้นเมื่อปี 2277 ที่กรุงธนบุรี มีชื่อเดิมว่าสิน เป็นบุตรของชาวจีนกับชาวไทย เติบโตและรับราชการอยู่ในกรุงศรีอยุธยาหลังเสียกรุงครั้งที่สอง ทรงรวบรวมผู้คนมากมายกู้เอกราช
ผลงานที่สำคัญของพระเจ้าตากสินมหาราช ได้กู้กรุงหลังจากเสียกรุงครั้งที่สองไป7 เดือน ได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นกรุงแห่งใหม่ และได้รวบรวมแผ่นดินทั้งหมดกลับมาเป็นปึกแผ่นเหมือนเดิม
ข้อคิดที่ได้จากการศึกษา ความกล้าหาญและการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ความเสียสละเพื่อผู้อื่น ความเป็นผู้นำและมองการไกล
การนำข้อคิดมาปรับใช้ชีวิตประจำวัน เวลาทำงานกลุ่มหรือจัดการเรื่องสำคัญ ควรวางแผนล่วงหน้า และมองภาพรวมไม่คิดสั้นๆ และแค่ผลลัพธ์ทันที ฝึกประหยัดและจัดการสิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น เวลาเงินหรืออุปกรณ์การเรียน เมื่อเรียนหรือทำงานเจอปัญหาอย่ายอมแพ้ ให้ค่อยๆ แก้ไขด้วยความมุ่งมั่น